สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะอยู่กับดาวนะคะ วันนี้ดาวจะพาเพื่อนๆไป ดูใบไม้ในบ้านดาวค่ะ มีคนมีบางคนเขาถามว่าปลูกไอ้ไม้พวกนี้แล้วได้อะไร บางคนเขาก็มาเห็นไม้ที่ไม่ใช่ไม้ผลเขาก็จะถามดาวเนาะปลูกแล้วได้อะไร เพราะว่าประโยชน์ของไม้ใบนอกจากอันนี้นะฟอกอากาศเนาะอย่างต้นเนี้ย แล้วที่สำคัญดาวเป็นคนชอบจัดดอกไม้ วันนี้ดาวจะจัดดอกไม้ไปทำบุญให้ยายที่หลุมศพ ดาวก็ไม่ต้องไปซื้อใบไม้ค่ะ ถ้าไปซื้อก็แพงอยู่นะ ดาวก็มาเก็บเอาใบไม้ในบ้านนี่เลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านดาวก็จะปลูกต้นหมาก ต้นจัง ใบจังใบเหมือนมือค่ะใบพวกนี้ไส้เกาหลี
ใส่เกาหลี กก
คือใบไม้หลายประเภทมันใช้ได้กับงานจัดดอกไม้ได้ได้เกือบทุกชนิดค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะใช้ในแบบไหนเนาะดาวก็ไม่ใช่คนเก่งหรอกแต่ว่า ในความชอบไงคะมันก็เลยทำให้เราอยากลองนู่นลองนี่ ใบไม้มันก็มีความสวยของมันเนาะแต่ละแบบ จริงๆแล้วเราสามารถหยิบเอาทุกใบที่เราเห็นมาจัดได้นะคะแม้กระทั่งใบมะม่วงนะคะ ใบมะขามใบมะม่วงใบไผ่ก็จัดได้หมด แต่ที่เขานิยมกันเนาะก็จะเป็นตามร้านค้าที่ขายมีพวกเนี่ยใบหมาก ใบจัง ใบพุด ดาวก็ปลูกหมดเลยค่ะ ปลูกนี่ก็คือบางทีไปเก็บไปเด็ดมาที่เขาทิ้งก็ไปปักปักปักเอาไว้ วันนี้ดูต้นหมากนี่สวยๆอย่างนี้ เดี๋ยวดาวจะตัดตัดแล้วเดี๋ยวไปจัดดอกไม้ให้เพื่อนๆชมกันเนาะแต่ว่าก็จะเก็บในบ้านนี่แหละ อันแรกเลยก็เก็บนี้ แล้วเดี๋ยวไป เก็บชนิดอื่นๆต่อแล้วเดี๋ยวไปจัดกันเนาะอ่าเอาใบแล้วก็เลือกใบที่เล็กๆหน่อยอย่างเงี้ย เนื่องจากวันนี้เราทำ สองชุดนะคะ วางที่หลุมศพให้ตากับยายคนละชุดนะคะ นี่ได้ใบละเดี๋ยวไปตามอีกไปค่ะ นี่ใบกกในบ้านของดาวนะคะ ดาวก็จะใช้ต้นไม้ที่อยู่ในบ้านนะคะ ต้นกกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้าง นะคะ เพื่อนๆคะใบกกที่แก่ๆนี่เราสามารถเอาไปเพาะปลูกก็ได้นะคะ เดี๋ยวดาวจะให้ดูใบที่แบบเขาหักๆแล้วนะคะ ดาวก็ตัดพอตัดเสร็จแล้วดาวก็ไปวางในน้ำมันก็แทงรากแล้วก็แทงยอดใหม่ เราสามารถก็ไปปักชำต่อๆได้เลย ในบ้านดาวดาวก็ปลูกกกเอาไว้หลายกอนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มงามนะคะเรียงไปตรงนู้น ได้เวลาใช้งานแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้ที่ดาวแช่แช่น้ำไว้มันออกเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใบกกนะคะ ที่ดาวตัดมาแล้วก็ดาวก็ตัดให้สั้นแล้วก็ตัดปลายเขาออก ก็ทิ้งลงไปในน้ำนะคะ ไม่ว่าจะนอนจะเอาแบบหงายแบบคว่ำเขาก็แทงต้นใหม่ขึ้นมา แล้วก็มีรากด้านล่างพร้อมเอาไปปลูกได้นะคะ แบบนี้ อันนี้คือดาวทิ้งไว้ที่คลองข้างบ้านนี่นะคะ หนองหนองน้ำของดาวเนี่ย แล้วก็นี่ยังไม่ได้เอาไปปลูกเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ เกิดง่ายค่ะ ใครใครใครที่อยากจะปลูกกกเอาไว้ทอเสื่อนะคะ หรือว่าไว้จัดดอกไม้ ดาวปลูกไว้ก็ กะว่าถ้ามันเยอะก็จะทอเสื่อนะ จะฝึกหัดทอเสื่อ แต่ตอนนี้ก็นำไปจัดดอกไม้ก่อน นะ เดี๋ยวเราไปตัดอีกต้นหนึ่งในสวนของดาว เพื่อนๆคะ Song of India นะคะ นี่คือ กิ่ง กิ่งที่ดาวเอามาปักทิ้งเอาไว้นะคะ ก็หลายเดือนละ นี่เขางามอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองตัดยอด คิดว่าจะแตก จริงๆมันเป็นยอดที่เขาปักดอกไม้นะคะ แล้วดาวก็มานำเสียบๆ ดาวอาศัยต้นกล้วยโคนต้นกล้วยที่ไม่แดดแรงเกินไป เสียบ แล้วนี่เขาก็ติดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเขายังไม่แตก เราลองตัดตรงนี้นะ เดี๋ยวจะเอากิ่งนี้แหละ ไปจัดดอกไม้ เนี่ยค่ะ เราจะตัด แล้วก็อีกท่อนหนึ่ง เหลือต้นอย่างนี้ให้ไว้ เดี๋ยวอีกหน่อยคิดว่าเขาจะแตกยอดออกมาอีกนะคะ สวยนะคะ มีลาย นี่ สองต้นละ ดอกไม้ข้างรั้ว ใบไม้ข้างรั้ว เดี๋ยวเราไปจัดกัน นี่ก็ไทรเกาหลีนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้าน งามมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็โตเป็นกำแพงบ้าน เป็นอุโมงค์บังแดดทางทิศตะวันตก เพราะว่าบ้านดาวมันหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ดาวก็ใช้ไทรเกาหลีเนี่ยค่ะ ปลูกห่างบ้านนิดนึง ให้เป็นกำแพงบังแดด จริงๆเขาก็สูงนะคะ แต่ว่าต้องคอยตัด ใบก็ใช้ประโยชน์ได้ดีค่ะ เพราะว่ามีความแข็ง เอาไปจัดดอกไม้ก็โอเคเลยค่ะเพื่อนๆ ประหยัดใบนะคะ เพราะว่าเวลาจัดดอกไม้นี่ใช้ใบเยอะ แล้วก็แพงด้วย นี่ค่ะ เราก็เลือกแล้วก็ตัด ตัดแล้วก็แต่งต้นไม้ไปด้วย เขาเรียกว่าตัดแบบมีศิลปะเนาะ น่าน ตามมาอีกเพื่อนๆ แล้วดาวมุมนี้ซอกนี้ดาวปลูกจังไว้ด้วยนะ มาค่ะ นี่ ใบจัง จังญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมุดๆนิดนึง นี่ค่ะใบจังแบบนี้ ตอนดาวไปขอมา ขอมาแค่ สองเง่า ตอนนี้เริ่มกระจายแตกเป็นพุ่มเยอะแล้วค่ะ มันก็เบียดเบียดกับต้นไอ้นี้หน่อยมันก็จะแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ มันปลูกเบียดกับต้นมะพร้าวเกินเนี่ยค่ะ นี่คือใบจังนะคะ สวยค่ะเพื่อนๆ ใบพวกนี้มีประโยชน์นะคะ ใช้ได้แล้วก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วย เขาชอบร่มค่ะ ปลูกในร่ม สูงไม่มากนะคะ ต้นนี้ปลูกประดับก็สวย แล้วก็ปลูกเอาไปจัดแจกกันก็สุดยอดเลย ไปไปตัดต่อ ค่ะแล้วนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ Song of India ได้ก้านมานะคะเขาทิ้งจากการจัดดอกไม้ ก็เราก็เอามาปักในกระถาง ปักทิ้งเอาไว้ดินก็แข็งๆนี่ค่ะทุกคน ก็ไม่ตายนะคะ ขึ้นค่ะ ดาวก็จะตัดยอดเขานี่แหละไปใช้นะคะ ตัดเลย เนี่ยค่ะ นำไปใช้ เสร็จแล้วพอใช้เสร็จนะ ถ้าเราอยากเอาไปปลูกก็ ดึงดึงใบตรงนี้ออกแล้วก็ไปเสียบ เกิดค่ะ ไม่มีตาย เขาเป็นต้นไม้เหมือนพวกตระกูลโกศล เอ้ยไม่ใช่ตระกูลวาสนา ไม่ตายค่ะ เกิดง่าย แต่อันนี้ก็เหี่ยวๆนะ เพราะว่าไม่ได้กินน้ำเท่าไหร่ ตัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตก ถ้าไม่ตัดก็ไม่ค่อยแตกเนาะ นี่เยอะเลย นี่ค่ะ เราจะเอาแค่นี้แหละ ชิ้นพอดีเราหมดต้นพอดีต้นเล็ก แล้วก็เจอนี่ข้าหลวง เอาข้าหลวงไปด้วยสักสองใบเนาะ ข้าหลวงก็เอาใบล่างๆค่ะ นี่ค่ะ ตัดใบล่างๆให้ดาวใช้ใบไม่ใหญ่มาก อันนี้เป็นไซส์กลางๆ เพราะว่า เขาก็ไม่ค่อยได้บำรุงเท่าไหร่ปลูกแบบนี้ ข้าหลวงไม่ชอบแดดนะคะ เป็นต้นไม้ชอบร่ม อุ้ยตระกูลเฟิร์นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้แค่สองใบ ต้นไม้ในบ้านล้วนๆ ใบสวยๆทุกใบเลยค่ะ ตัดไปดูกันค่ะเพื่อนๆ นอกจากใบที่เราตัดไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วใบพวกนี้นะคะ ก็สามารถจัดได้อย่างเช่นอันเนี้ยเสน่ห์จันทร์โกเมนนี่ลักษณะใบเขาสวยมากๆเลยค่ะเพื่อน เป็นรูปหัวใจแล้วก็ใบลายเส้นนี้สวยมากนะคะ จัดใจกันก็สวยใบแข็งนี้ด้วยก้านตรงนี้ก็แข็ง แต่วันนี้เราจะยังไม่เอาไปใช้นะคะ เพราะว่ามันหลายชนิดเกินไปละ อันนี้ก็เศรษฐีรวยทรัพย์ใบรูปทรงสวยมากค่ะ อันนี้ก็เอาไปจัดสวยมากเหมือนกัน ไปจัด ดอกไม้นะคะ สวย นี่ก็เหมือนกันค่ะเพชรน้ำหนึ่งใบนี้สวยมากค่ะ มีความเป็นด่าง แล้วก็พอเราจัดเข้าไปมันก็จะทำให้ดอกไม้เนาะสวยขึ้น นี่พวกตระกูลอโกนิมาเหมือนกันนะคะ นี่ ใบพวกนี้สวยค่ะเนี่ย จัดดอกไม้สวยงามได้หมดเลย อันนี้ก็ซันนาดูค่ะ ใบหยักๆมีความเป็นแบบมี curve มีอะไร อันนี้จัดดอกไม้ก็สวยเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆจริงๆเราดาวปลูกใบไม้ไว้เยอะมากเอาไว้ใช้นะคะ แล้วพวกมอนสเตอร่าด้วยก็สวยๆใบนะคะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ใช้พวกนี้นะคะ เพราะว่ามันแค่สองแจกันเอง ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดดอกไม้กัน ค่ะเพื่อนๆก็เสร็จแล้วนะคะ ดอกไม้กับใบไม้ในบ้านค่ะ ดอกไม้ที่เราซื้อมาในราคานะคะ รวม โอ เอส เอส ด้วยก็ สามร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ว่ายังเหลือ <laughs> ดอกไม้เป็นถังเลยค่ะ ยังจัดได้อีกหลายแจกันเลยนะคะ วันนี้ก็จัดให้คุณตาคุณยายค่ะ ของคุณยายก็เป็นทรงแนวนอนแบบนี้นะคะ อ่า หน้าหลวงฝังศพค่ะ อันนี้ก็ของคุณยายของคุณตาค่ะนะคะ เป็นทรงสามเหลี่ยมค่ะ ใช้ใบที่บ้านแต่งนะคะ ใบไม้ที่อยู่ในบ้านค่ะ ก็อยากฝากเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้กันนะคะ ใครบอกว่าปลูกแล้วได้อะไรค่ะ ปลูกแล้วได้อากาศที่บริสุทธิ์ ปลูกแล้วได้ไม้ฟอกอากาศ แล้วก็ได้ประโยชน์จากต้นไม้ใบไม้เยอะมาก โดยเฉพาะใบไม้ใบสวยๆที่เราสามารถเอามาตกแต่งจัดดอกไม้หรือแจกันได้ตลอดเวลานะคะ ทุกสถานการณ์ทุกเทศกาลค่ะ ค่ะ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ